จ้าเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลกิ่งค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบค่ะ วันนี้นะคะกิ่งก็จะมาพับกบให้พบกับคันนี้เลยค่ะ Mu X สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปกันเลยนะคะสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะกิ่งจะพาชมรอบๆตัวรถเลย แล้วก็ภายในแล้วก็ภายนอกกันด้วยนะคะ ว่ามันมีความพิเศษยังไงทำไมเราต้องนิยมใช้ Mu X ทำไมนะ เพราะอะไรอ่าอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ไปชมกันดีกว่าค่ะ
ในรุ่นของ Mu X สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ จะมีด้วยกันอยู่ หก สีค่ะ ได้แก่สีแดง สีน้ำเงิน สีดำ สีเทา สีบรอนซ์เงิน และสีขาวมุกตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันดีกว่านะคะ ในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นแบบเขี้ยวกุดค่ะ และไฟจะเป็นไฟแบบ Bi แอล อี ดี Projector สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ระบบเปิดปิดไฟแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้ค่ะตัวท็อปจะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี ล้อแม็กสไตล์เรียบหรู เป็นล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว รถทุกคันจะแถมไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ จะอยู่ตรงกระจกมองข้าง เบ้ามือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ สีขาวมุกค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะ และในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ เวลาเปิดฝาถังก็ให้ปลดล็อกรถนะคะ ก็สามารถเปิดตรงฝาถังได้เลยค่ะ สามารถเติม บี เจ็ด บี สิบ รองรับ บี ยี่สิบ ได้ด้วยจ้า ในส่วนของประตูด้านท้ายนะคะ จะเป็นระบบเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบ Stop and Go โดยที่กุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ สามารถเดินเข้าและเดินออกตามจังหวะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารกว้าง สามารถนั่งได้สามแถวแบบสบายๆเลยนะคะ รวมถึง Mu X เนี่ยค่ะ เขาจะให้เซ็นเซอร์รอบคันทั้งหน้า สี่ จุด และหลัง สี่ จุดด้วยนะคะ เข้ารถแบบง่ายๆด้วยปุ่มที่เบ้ามือจับ เพราะในรุ่นท็อปของเราจะเป็นแบบ Push Start และกุญแจแบบ Genius Entry ค่ะ สามารถสั่งสตาร์ทรถจากด้านนอกได้ด้วยนะคะ ในรุ่นของตัวท็อป ในส่วนของภายในของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตู หรือคอนโซลนะคะ จะมีการหุ้มหนังด้วยสีน้ำตาลเข้มทั้งหมดแล้วนะคะ ให้อารมณ์แบบสบายตา ผ่อนคลายมากๆเลยนะคะสำหรับสีนี้เนาะหน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วค่ะ รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธเปิดฟังเพลงได้เลยค่ะ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา ปรับอุณหภูมิตามความต้องการ Mu X ทุกรุ่นจะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดแล้วนะคะ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ด้านซ้ายของพวงมาลัยจะเป็นมัลติฟังก์ชัน สามารถลดเสียงเพิ่มเสียง รับโทรศัพท์ค่ะ และด้านขวามือของเราจะเป็น Adaptive Cruise Control สามารถขับรถวิ่งตามคันข้างหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยคือระบบ เอ ดี เอ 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 เป็นระบบความปลอดภัยที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในการขับมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่บังแดดจะมาพร้อมกับกระจกและไฟส่องสว่างให้ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ รถครอบครัวนั่งสบาย บรรจุของหรือบรรทุกได้จุกๆเลย ปุ่มเปิดแอร์หลังและปุ่มเปิดฝาท้าย ปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เดี๋ยวกิ่งพาไปชมภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ว่าจะกว้างสบายแค่ไหน
ในส่วนของตอนสองนะคะ สามารถปรับเอนได้เลยค่ะค่ะ แล้วถ้าเราอยากไปนอกเราอยากไปนั่งในตอนสามนะคะ เราก็พับเบาะได้เลยเพราะมันเป็นวันพลัส อ่าแล้วก็ขึ้นกันไปได้แบบสบายๆเลยค่ะ ไม่ติดเข่านะคะ เนี่ยค่ะ โหยสบายมาก พื้นที่ยังเหลือกว้างอยู่เลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ก็คือยังกว้างอยู่เลยนะ นี่ ไม่ติดเข่านะคะ นี่ขนาดเอนมานะคะ ยังไม่ติดเข่าเลยดู สบายมากอยากให้ทุกคนอะมาเห็นภายในมาขอกล้องหน่อย ภายในค่ะ อันนี้ตอนที่สองอะค่ะเขามีการพับเอนมาสุดเลยนะคะ แต่เข่าของเราก็ยังเหลืออยู่เนี่ยค่ะ เหลืออยู่ ก็ถือว่ากว้างมากเลยนะ กว้างมากเลยค่ะ อืมเอนได้สบายสุดเลย แบบ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเนี่ยค่ะ เนี่ยปรับสุดเลย ถือว่าโอเคเลยนะ สามารถนั่งกันไปแบบสี่เออเจ็ดแปดคน ก็คือไม่อึดอัดอะค่ะ ไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวได้แบบสบายๆเลย ในเรื่องของเบาะตอนสองและตอนสามนะคะ
แถมมีไฟบ้านให้ชาร์จตลอดทาง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไม่ต้องกลัวแบตหมดกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ มิว เอ็กซ์ ตัวท็อป Ultimate ตัวนี้ หวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับกิ่งได้ทางเพจ หรือสามารถแอดไลน์เบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยนะคะ สายด่วนก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ